แต่ว่าไอ้โขงช้างเผือกเนี่ย มันมีจริงๆเหรอลุง
มีสิครับ มีจริงๆครับ
พี่จะพาไปมีความสุขอย่าร้อง ไอ้บอล ช้างช้าง
ผม รู้สึกว่า สาวๆเหล่านี้ไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอน ผมสังหรณ์ใจอย่างไรพี่กล
ก็เพราะสงสัยนี่แหละครับลุง ทำให้ผมอยากหาคำตอบ
การจะจับสัตว์ป่าเนี่ยมันต้องมีเทคนิค ต้องหลบหลบซ่อนซ่อนเข้าใจไหมมุดมุดปีนปีนไปไปต้องทำตัวอยู่ใต้ลมเข้าไว้ มันจะได้ไม่เห็นเรา ไม่ใช่ว่า เดินตามแคทวอล์กเออเลยเหยลอยชายอย่างนั้นมีตายตายลูกเดียว
มันได้กินแล้วแล้ว